คู่รักแกเบื่อจังเลย เจอคนเทนคูดว่ะ
ไหน
คนกลางโกเทนคูด
เฮ้ย สุดยอดเลย
คือใครวะ
ที่จะ
มันคืออะไรก่อน
ชื่อนี่ไงดราก้อนบอล
ใครอะ
ไอไอโกเทนไง ลูกงูกุล
คนไหนอะ
ลูกงูกุลไงไอ เจ้าวะ
คนพี่คนน้อง
โกเทนนี่มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ ที่มันชอบรวมร่างกับไอ้ ใครวะกูก็ลืมชื่อละ
ทั้ง
ที่ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะเออที่มันชอบรวมร่างกับทั้ง
ไอ้ถัง
จบแล้ว
โอ้โหเฮียภาพไอ้สัตว์ใครเอาดินน้ำมันมาโปะวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ภาพกูดีขึ้นแล้ว
ใครใครเอาดินน้ำมันมาโปะในดีกูเนี่ย
รู้สึกว่าภาพสวยขึ้น เฮ้ยภาพภาพกูไม่ดีน้ำมันเลยเว้ยเป๊ะ กูสบายตาขึ้นเยอะเลย
กูโคตรพ่อโคตรแม่ดินน้ำมันเลยตอนเนี้ย
ภาพ
เปิดไมค์คุยกับเมียด้วย
ของจริง เพราะกูไม่ได้ยินวะ
เปิดทีมเล็กไง
เปิดใหม่ดิ มันไม่ได้ยินเสียงวะ
มันเปิดทีมเล็กก็เปิดทีมเล็ก
อ๋อ ถ้ากูสโลว์เฮียอะไรจังวะ
ไม่ถึงอ่ะ
มึงคิดว่ามึงจะรอดเลย
เฮียไม่ตายอีกทีวะ
เฮ้ยกูตามเองเป๊ะปล่อยเลยกูเองเอ้า
อ้าว คุณในแม่งเลยไอ้สัตว์
กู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  อยู่อยู่กูไม่เป็นไร
กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันตีแต่มึงวะไอ้เหี้ย
ไก่สู้
เข้ามาผิดเข้ามาผิดเย็ดแม่
งัดมันเลยไก่กูลุงทำได้พุ่งไปงัดมัน
ตามไม่ทันวะ
หมุนโคสว่างสายฟ้าแลบ มึงตายแล้วไก่
เหี้ยเอาไปตามไม่ทันวะ
เอาไว้เนี่ยตัวนี้
กลางวะ กลางเยอะเยอะมาก
ดีวะไม่แทงกูด้วย
กลางเยอะมาก
มูราทำที่อะไร
พี่ว่าเนาะ พี่ว่าเนาะมันจะดันอะ เฮ้ยไม่ดันไม่ดันกำลังไปล่างมันกำลังไปล่าง แล้ว skin นี่กูอย่างเท่เลย กินลูเมีย skin อะไรวะนะ
ของใครอ่ะ
ของลูเมีย skin สวยดีวะกูอยากได้วะ กดฮิวไปหนึ่งที
อ๋อ ของกูมันไม่ขึ้น skin จะบอกกูปรับภาพกระโปก
จบจบแล้ว เป็นเหมือน skin แบบคล้ายๆแบบเหมือนเหมือนเทลอะเทลแบบพลพลเรือหญิงอะ
อ๋อ skin วอลเลอร์พาร์ท
เออ
มูรากูทำอะไร
สวยดีวะ
ไปตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ยอย่าบอกมันตายเองอ้าว จบแล้วเว้ย
มีสวยพี่สวยไหมกูใส่สวยพี่สวยไหม จบแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ใส่สวยพี่สวยไว้ใส่จบเลยโอ้
ป้าเขาอย่างเท่
มีคนจะมาล้วงกู ไอ้เชี่ยไม่ตาย ไก่ทำอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยกูกูอย่างเหี้ยเลยกู กูโยนปะเนี่ยกูไม่ได้โยนนะกูไม่ได้ใจโยน กูเข้ามาทำไมเพื่อนกูไม่มีใคร เพื่อนกูไม่อยู่กันแล้วนี่หว่า
ฟาร์มอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟาร์มอยู่
เฮ้ยกูหกศูนย์แล้ว กูหกศูนย์แล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย
มีคนมาหากูเต็มเลย
เมื่อไหร่มันเล่นได้เลยวะ กูยังไม่ช่วยทำอะไรเลยทั้งเกม
ว้าย
รอดหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย จบแล้ว
ไอ้สัตว์ที่เหี้ยมันกลัวสว่านนี่
อุ๊อ้าว กูโดนขังไปแล้ว ไม่โผล่ตายเลย
โดนขัง โดนขังในคุกอีเพลดาว
กูเกมเบลดาวไอ้เหี้ย เป็นคุกที่หยาบคายมากเลย
เออเหี้ยเขาหยาบคายไอ้สัตว์อีเพลดาว เดี๋ยวมูลาด มึงเป็น มึงเป็นผู้เดินทางข้ามเวลาไงวะไอ้เหี้ยมึงทำไมยังใช้ item กระหลัวดีอีกเลยวะ
เทียมอะไรวะ
ดูเลือด
ดูเลือดเล็กไงมันยังไม่ขึ้นดูเลือดใหญ่มันคงไม่ขึ้นดูเลือดมันคงไม่ขึ้นมันคงไม่ขึ้นดูเลือดใหญ่หรอกมั้ง
อืมแต่ไป ulti แล้วมันไม่มีดูดเลือดเลยไง ulti ใช้ก็ดูดเลือดไปได้แล้ว
อ้าว
เลยบอกคุ้ม
ไม่ใช่พูดปั๊บตายปั๊บเลยอ่ะ มันนินทา
ตัวมันเอามาแค่โชว์หีแค่นั้นแหละ
ไม่ว่ามันทำไมไม่มาแก๊งเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูดู จุ๊บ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 
สวัสดีปีใหม่
เมื่อไหร่กูเข้าไปจ่ายเหมือนนี่มันแบบ คือเล่นเป็นไปเนี่ยเอาจริงเลย
ไม่เป็นมาอวดหี
มันต้องแบบทิ้งร่างแยกไว้ไกลๆไม่ใช่หรอ
ใครก็ได้เคลียร์แถบทีโอเค มันมาอวดหีดูมากับหีอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นกับหีมันก็ต้องอวดหีป่ะ แบบว่ากูเล่นตัวนี้เก่งนะไอ้สัตว์เหี้ยแม่งควายปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเลยนะไก่
กูมาช่วยเวเลสด้วยแหละ
จบเลย
เอออันนี้กูขอโทษจริงกู กู
ปวดขี้
กูกูไม่กูไม่ได้ตั้งใจ
ติดขาดปวดขี้พูดไม่ออก
ที่แรกก็จะที่แรกไอ้เหี้ยที่แรกกูจะไปกันเวเลสให้แหละ แล้วทีนี้กูแบบไอ้เหี้ยนึกไงไม่รู้ไปเข้าไปหาแคดดี้เฉยเลย
หิวไหม
อืมมันหิวอ่ะ
กินกินข้าวไปหมดปวดขี้ซะแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็กันเวเลสได้แล้วนะเวเลสรอดแล้วแต่แต่กูก็ยังจะเข้าไปต่อไอ้เหี้ย
ไม่ต้องรอไม่ต้องมึงสามคนไม่ต้องรอกู late game นะไอ้เหี้ย มันไม่มีหรอกเว้ย late game ของกูอะ
เฮ้ยหนีดิจะเล่นเกมวะเนี่ย
อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งมาโดนกองจากดาราไอ้แบบ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายหาหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย เอ้ยบัง skill ultimate จุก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวเลส
โหดูโดนเอา
เฮ้ยเวเลสกูสู้ไม่ได้เลยเกมมันนำจัดอะ ไอ้กูเป็นอะไร
เราเรามีป่าดีเกินไปป่าเราเล่นนี่เกินโหดเกิน
ป้าเราไม่ค่อยตึงด้วย
เฮ้ยตึงเนี่ยแหละตึงแล้วตึงของเขาอะตึงในแรงบอลอะ
อ้าวเน็ตกูไปแล้ว
จริงๆนะตึงในแรงบอลจริงๆนะ
กูน่ะเป็นสกอร์แม่งพอๆกับกูเลยเหี้ย
มึงยังมี assist ไง แล้วมันก็ยังมี kill เลย แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เหี้ยสงสารมูละ
เขาเขาเรียกว่าโชว์ไงแอคไง
เหี้ยมามาเล่นเกมจริงวะเนี่ยหรือว่ามาคุยวะ
เด็กเด็กมีหมอยมีเด็กเพิ่งหมอยขึ้นก็อย่างนี้แหละทุกคนแหละแอคไง
เออไปอย่า อย่าอย่าพูดงั้น กระทบกระเทือนจิตใจ เฮ้ยมึงเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะกูไม่พึ่ง
มึงบอกผัวมึงถอยด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่พึ่งไอ้มูหลาดแล้วนะ มึงเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะ
พอสุดท้ายอ่ะต้องโยนแล้วเว้ยไอ้เหี้ยความสุดท้ายเนี่ย
มูหลาดกูฟาดอะไร เอาเอาตัวไปบังกระสุนนี่ เฮ้ยมันมีก็เกิดสวย
<laughs> ลาดแม่ง
ออกตัวมือแม่งเลยเหี้ย
กูหลานกูจะตายได้เหี้ยกูนายแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยเป้
ไอ้เหี้ยแม่งตีคนพ่อคนแม่แรง ซูเปอร์ดาร์ก นี่เลยโชว์
สวยเป้สวยงาม ไอ้เหี้ยเราเราเล่นกันไปทำไมวะ เราทำไปทำเราทำไปทำไม
เราต้องถามสองผัวเมียเว้ยเราต้องถามสองผัวเมียว่าเล่นทำไม
เมื่อไหร่มันไม่ค่อยล้วงวะถ้ามันล้วงมันจะดีนั่นแหละกูก็จะ
เกมนี้มีมูหลาดด้วยเหรอ
กูก็ กูก็จะเข้าได้อยู่แหละ
เกมนี้มีมูหลาดด้วยเหรอ
ไม่มีดิ
นึกว่าไม่มี นึกว่ามีนึกว่าเอาคีปมาไอ้สับๆเล่น
ทำไมมูหลาดขึ้นโลก มูหลาดกูไม่ได้คิวเลย
อย่างว่าเขาเอาคีปมาสับเล่นไง
ไม่ใช่หรอวะ ก็นั่นมันขึ้นโลกอ่ะมัน เอ เอฟ เค
อ้าวโอ้ชอบจังเลย I love you เอ เอฟ เค มันเดินตามมึงเยี่ยมเดินไม่เห็น
มาดิสัตว์ยัดแม่ ไม่ต้องตัวเวท อย่างเงี้ยเลย กูเวฟใส่หน้าเป็นที
ต้นเกมกูออกเขียวได้ไหม
มันจะคูณดาวนานดิ เฮ้ยเป๊ะเป๊ะ ไอ้ที่มันแค้นมันแค้น สวย สวยสวย เออมันจะมีตัวมาเข้ามาทางหลังเฮ้ยเราดันเอา ไอ้เหี้ยเว็บใส่หน้า ไอ้เหี้ยกูไปเล่นลงแรงกูไปดูกูไปแบนนิวสุกไปซะ
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยนะ
เจอทุกเจอ เจอทุกตาเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองคนเข้าเลย
จะบ้าเลย
เข้าเลยเนี่ยได้เลยเนี่ย
ไม่ได้อยู่เว้ย ตัวอยู่เป๊ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็แดดนี่จัง
ไอสัตว์ เข้ามาไม่ยิงนาทีเหี้ยไม่เห็นตัวเลย
แดดไปแดดมา ไปช่วยดิมันเนี่ย เฮ้ยเป้ได้ปะล่ะ
ได้ เฮ้ย ไก่ข้างหลัง
ไอ้ลิไอ้ลิเข้าหลังมันดันเป็นทีพ่นพ่นวิ่งไปพ่นวิ่งพ่นเฮ้ย
ไก่
พ่นพ่นไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ตาย
สวย
<laughs> ไม่เล่นต่อ
ไอ้เหี้ยเวฟใส่หน้าไอ้สัสโอ้แทบระเบิดเลยดิมึง สมองไหลอ่ะ ไอ้สู้ดิไอ้สู้เดินมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงต้องการอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาแอค ไหวอะไรแต่อย่างกูเฮ้ยมึงเข้าไปทำไม
อยู่เข้าไปฆ่านาคอ
เหี้ยก็เหี้ยเลย
วิ่งเหี้ยวิ่งผมตามทัน
เฮ้ยระวังริวโนอิคารีนะมึง มาแล้ว
เฮ้ยอ่ะ พูดปั๊บมาปั๊บเลยเหี้ย จะเป็นเกิดสวยอยู่ สวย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  เอา เอ็ม วี พี ไปเลย
เอ็ม วี พี แพ้หรือชนะ
เอาไปเจ็ดแม่เหี้ยกูแคลรี่ป่ะ
ตีป้อมได้นะ
อันตียังไม่มาว่ะเดี๋ยวรอ
ก็เกิดกูมาแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่มีอันตีอ่ะอ้าว แต่เฉย
<laughs> นิ้วกูซอยแต่บ้าน
ถ้ากูมีอันตีกูช่วยตีได้เลยเมื่อกี้ เกือบไปได้ไอ้เหี้ย
มันคือเทคนิคการซอยบ้านนี่
ผมไม่สนจะฟอร์จูนหรือวีโก้เพราะผมตกหลุมรักเข้ากับสาวฟีโน่ เธอมาพร้อมกับลมฟิวแค่อยากจะขอเบอร์เธอแล้วโทรนัดไปชมวิวอะฮะไม่ได้หลอกลวงผม